ขอบคุณครับ
เขามาถึงกี่โมงเนี่ย ไม่ว่าเขา ถึงกี่โมงคะ มานานแล้วเหรอคะ
ครับที่ อยากดูแลตัวเองนะครับ หรือว่าจะมาทำอะไรก็ได้มาปรึกษาคุณหมอได้นะเรื่องของ ครับ ครับ จันทบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่ที่มาเที่ยวด้วย จังหวัดที่โชคดีนะ จังหวัดแห่งผลไม้นะครับมีของกินทะเล ภูเขานะครับผมว่าแล้วก็ผู้คนก็น่ารักด้วยนะครับก็จังหวัดจังหวัดที่ทางที่ผมก็มาก็ประทับใจ ครับผมก็เชิญนักท่องเที่ยวนะครับผมที่มาเที่ยวจันทบุรีครับโดยเฉพาะหน้านี้นะครับเป็นหน้าผลไม้นะใครที่ชอบกินทุเรียนชอบกิน ต่างชอบกินอะไรที่แบบว่า ที่มันมีเฉพาะหน้านี้นะต้องมาที่จันทบุรีเลยนะครับผมบอกเลยว่าผลไม้เยอะมากๆเลยนะโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมากับภรรยาผมนะเพราะว่าเยอะมากๆเลยครับผมก็เรียนเชิญทุกคนครับมาที่เที่ยวจันทบุรี ครับผมงานตอนนี้ผมมีเอ่อละครอยู่เรื่องนะครับเรื่องสายลับหนึ่งซอสนะครับภาพยนตร์นะเรื่อง His Character ครับก็จะ on air เร็ว ครับ นะครับ
เดี๋ยวต่อครับ
ปรับบุคลิกอยากปรับในเรื่องของหน้าตาของเราให้สวยขึ้นเป๊ะขึ้น ให้หล่อสวยเหมือนดาราเซเลบริตี้มาปรึกษากันได้ วันนี้เรามีการต้อนรับลูกค้าใหม่นะคะ ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับชาวจันทบุรีด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะเอาละค่ะในช่วงนี้นะคะฉันหมดหน้าที่ลงแล้วนะคะเจอเจอกันได้ในรอบกิจกรรมรอบหน้ากับเอนิสคลินิกเวชกรรมสาขาจันทบุรีค่ะ รอบนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ
ถ่ายให้ทีได้ไหม
เราต้องต่อแถวครับพี่
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวยื่นโทรศัพท์ให้ถ่ายให้ทีได้ไหม
พี่เขาให้
เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะขอขอบคุณทีมผู้บริหารนะคะท่านประธานในพิธีนะคะที่มาร่วมกิจกรรมในงานนี้มากๆเลยแล้วก็เชิญทุกท่านที่บริเวณ photo backdrop เลยนะคะขอบพระคุณค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันที่ photo backdrop นะคะส่วนลูกค้าของเอมิสคลินิกนะคะเดี๋ยวตั้งแถวรอเลยนะคะได้ถ่ายภาพคู่กับคุณบอยที่บริเวณ photo backdrop ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณบอยปกรณ์ค่ะ โอ้โหหล่อมากนะคะน่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าดูดีมีเสน่ห์ในทุกๆมุมทุกๆมิติเลยทีเดียวนะคะใครที่บอกว่าอยากสวยใสหรือว่าดูดี
ก็ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ